สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ เพ็ชรรักษาครับ เป็นคุณครูชำนาญการโรงเรียนบ้านใหม่ปฏิรูปนะครับอำเภอชมพู สังกัดสำนักงาน ประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ดครับ ก็จะ ขอเลื่อนวิทยาฐานะจากชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษนะครับ ในสาขารายวิชาดนตรีนะครับ เพราะผมสอนวิชาดนตรีนะครับตั้งแต่ป สี่ ถึงปถึงม สาม นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าสภาพปัญหา อุปสรรคที่มาและก็แรงบันดาลใจ นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับครับ ปัญหานะครับปัญหาที่พบส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่หลายๆปีที่ผ่านมาในการสอนวิชาดนตรีก็คือเครื่องดนตรีนะครับเครื่องดนตรี หนึ่งนะครับการเรียนการสอน ในห้องเรียนเนี่ยมันเป็นห้องเรียนรวมทุกคนต้องเรียนเหมือนเหมือนกันนะครับเราก็จะใช้เครื่องดนตรีประเภทพวกเครื่องเป่าอย่างเช่นขลุ่ยรีคอร์เดอร์บ้างขลุ่ยเพียงอบ้างนะครับก็ขีดจำกัดของเครื่องเป่าเหล่านี้อันดับแรกหนึ่งมันเป็นเครื่องเป่าที่ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับก็คือต้องเป็นของใครของท่านนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเองต้องเป็นผู้จัดหามาจัดเตรียมมาเพื่อการเรียนนะครับ บางทีบางครั้งนะครับ นักเรียนบางคนก็มีมา บางคนกว่าจะได้มาสองสัปดาห์มั่งสามสัปดาห์มั่งนะครับ กว่าจะได้เรียนนะครับนี่คือปัญหาแรกนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายมันเป็นภาระของผู้ปกครองอีกนะครับเพราะว่าก็ ผู้ปกครองบางคนก็มีลูกหลายคนกำลังศึกษาอยู่ เพราะส่วนใหญ่ก็ รับจ้างนะครับรับจ้าง เงิน ไม่ได้มากมายนะครับ นี่คือปัญหาแรกๆนะครับในการใช้นะครับส่วนการจะไปยืมคนอื่นมาเงี้ยมันก็ไม่น่าใช้อยู่ดีนะครับเพราะมันเป็นเครื่องดนตรีที่ ต้องใช้ผิวสัมผัสทางปากมันมีน้ำลายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งอุปสรรค อย่าง ผมคิดว่ามันเป็นอุปสรรคที่มีปัญหาในการเรียนการสอนอย่างยาวนานก็คือ รีคอร์เดอร์หรือขลุ่ยเนี่ย กว่า กว่าที่เราจะเป่าได้กว่าที่เด็กจะเป่าได้เนี่ยให้เป็นตัวโน้ตให้เป็นเสียงให้ถูกเสียงเนี่ย นะครับใช้เวลานานมากใช้เวลานานมากนะครับบางทีบางครั้งการเรียนการสอนเนี่ยไปไม่ถึงตัวโน้ต นะครับมัวเสียเวลาอยู่กับการเป่าการฝึกการเป่าอยู่นี่แหละครับ เป่าแค่โดโดเลเลมีมีอยู่เนี่ยมัน มันใช้เวลามากเกินไปใช้มากเกินไปนะครับ อ่ามันจึงทำให้การเรียนเนี่ย มันไปไม่ถึงฝั่งมันไปไม่ถึงไหนนะครับอีกอย่างชั่วโมงดนตรีมันก็แค่ชั่วโมงหนึ่งสัปดาห์ละชั่วโมงเนี่ยมัน อ่า มันยากนะครับขีดจำกัดสำคัญเลยคือมันยาก ยากเนี่ย ในการเป่าให้เป็นตัวโน้ตก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องตัวกลมตัวขาวตัวดำบรรทัดห้าเส้นไม่ต้องไปพูดแล้วครับ มันเสียเวลาอยู่กับตรงนี้มากนะครับ มันจึงทำให้ผมเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจว่า เอ้ย ในยุคสมัยเนี้ยยุคดิจิตอลขนาดนั้น เทคโนโลยีมาขนาดนี้แล้ว เรายังจะ สอนแบบนั้นอยู่เลยนะครับ เราจะไปเสียเวลากับตรงนั้นอยู่ทำไมนะครับ ก็เลยได้ แรงบันดาลใจว่า เอามือถือนี่แหละนะครับ ยุคสมัยนี้นักเรียนมีแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหลดแอปเครื่องดนตรีเข้ามานะครับ แอปเครื่องดนตรีที่มีหลากหลายนะครับ โหลดแอปเครื่องดนตรีที่มีหลากหลายเข้ามา เพื่อใช้ในการเรียนการสอน เพราะว่ายุคสมัยนี้ เราไม่สามารถปฏิเสธเทคโนโลยีได้เลยนะครับ อย่าไปปฏิเสธมันเลยนะครับ ใช้ ควบคู่กันไปนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เพลง บางเพลงก็เอา เสียงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามา หรือแม้กระทั่งบางเพลงเองนะครับ ทั้งเพลงเองเนี่ยไม่มีเครื่องดนตรีเลยนะก็สามารถเป็นเพลงได้นะครับ บางคนไม่สามารถเล่นดนตรีได้ แต่มีสมองทางด้านดนตรี มีความสามารถ ก็ทำเพลงออกมาขายได้โด่งดังได้ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถจะปฏิเสธเทคโนโลยีเหล่านี้ได้เลยนะครับ จึงต้องนำมาควบคู่การเรียนการสอนนะครับ จึงได้ใช้แอป Melodica ก็คือแอป Melodian นี่แหละครับ Melodian ง่ายๆ กดง่ายๆนี่ครับ ทำเรื่องให้มันง่ายครับ เพราะว่าหนึ่งกดไปแล้วเสียงมันดังเลยไม่ต้องมารอเป่า ไม่ต้องมารอนิ้วหน้านิ้วหลังครับ จิ้มลงไปมันก็ดังเลยนะครับ พื้นฐานแรกนะครับ ในการเรียนการสอนคือมันง่าย ทำเรื่องยากให้มันง่ายครับ พอมันง่าย นักเรียนเองนะครับ ก็จะมีทัศนคติที่ดี อยากเรียนนะครับ อยากเรียน แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนก็คือเป่าขลุ่ยเนี่ย มันก็จะมีเด็กที่ได้กับเด็กที่ไม่ได้นะครับ มันมีเด็กได้กับไม่ได้ เด็กที่ได้เขาก็จะรู้สึกภูมิอกภูมิใจนะครับ เก่งนะครับ ส่วนเด็กที่ไม่ได้ทำไม่ได้ มันก็จะโดนด้อยค่านะครับ ด้อยค่า แล้วก็จะไม่อยากเรียนนะครับ คนที่ได้เขาก็จะเป่า คุณครูก็ให้ไปเป่าหน้าชั้นมั่งอะไรมั่งนะครับ เป็นตัวอย่างมั่ง คนที่ไม่ได้ก็จะนั่งดูเขาแล้วก็เกิดความท้อ ไม่อยากเรียนแล้ว มันยากนะครับ มันยากจังเลย นะ เพราะเด็กบางคนก็ไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านดนตรีนะครับ ไม่ได้มีความสามารถในด้านดนตรีนะครับ ไม่ได้มีกันทุกคนนะครับ ไม่ได้เป็นนักดนตรีกันทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือแรงบันดาลใจที่จะทำให้ให้ผมได้นำ เทคโนโลยีตรงนี้เข้ามานะครับ เป็นเรื่องของความสะดวกความง่ายนะครับ เอาความง่ายเข้ามาสอนนะครับ เมื่อนักเรียน ได้แอปแล้วนะครับ โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว มาใช้ในการเรียนการสอนนะครับ สำหรับครูเองก็มี เว็บไซต์ที่ใช้คือเว็บ แฟลต ดอท ไอ โอ นะครับ แฟลต ดอท ไอ โอ เนี่ยเป็นเว็บเขียนโน้ตนะครับ เขียนโน้ต ง่ายนะครับ ถ้าเป็นครูดนตรีสมัยก่อนหรือที่เรียนดนตรีมาก็จะ ซื้อโปรแกรมซื้อโปรแกรมมาลงนะครับลงแล้วก็เขียนโน้ตนะครับซื้อมาหนึ่ง หนึ่งโปรแกรมก็ได้เครื่องเดียวนะครับเครื่องเดียวลงได้เครื่องเดียวจะไปไหนมาไหนก็ต้องโยกไปแบกไปนะครับสอนป สี่ก็ต้องยกไปห้องป สี่สอนป หกโยกไปแบกไป นะครับหรือมันอยู่ในห้องดนตรี เด็กๆนักเรียนถามอยู่หน้าห้อง สนามฟุตบอลอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเปิดขึ้นมาอธิบายให้เด็กๆนักเรียนฟังได้นะครับ เว็บไซต์ แฟลช ดอท ไอ โอ นะครับถือว่าสะดวกมากสำหรับสำหรับผมนะครับสำหรับผมในการบันทึกโน้ตนะครับเพราะสามารถกดลงไปแล้ว เสียงเกิดขึ้นได้เลยนะครับเลือกเสียงได้เลยไม่ต้องไปเขียนบนกระดานแล้วก็อธิบายได้ว่าตัวนี้คือโดนะ กว่าเด็กจะเข้าใจนะครับเราก็ต้องเอามือขวาเขียนมือซ้ายมาจิ้มคีย์บอร์ด อันนี้คือจิ้มปั๊บเสียงมันก็เกิดขึ้นได้เลยมันเกิดความง่ายนะครับเด็กก็ง่ายครูก็ง่ายนะครับ สิ่งที่ตามมาคือการเรียนรู้ที่มันง่ายและก็เร็วขึ้นนะครับ ส่วน ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนก็ไม่ต้องพูดถึงครับเด็กนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเด็กนักเรียนผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถบรรเลงดนตรีตามโน้ตสากลง่ายๆนะต้องเน้นย้ำว่าง่ายๆนะครับง่ายๆได้นะครับ เข้าใจนะครับเข้าใจแล้วก็บรรเลงได้นะครับ อีกอย่างที่สำคัญคือมีมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาดนตรีนะครับนะอยากเรียนดนตรีอยากเล่นดนตรีอยากพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเด็กที่เล่นดนตรีได้ก็จะไปยืนเล่น ข้างหน้าอย่างนี้นะครับยืนเล่นข้างหน้าให้เด็กที่เหลือนั่งฟังปรบมือเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างนี้นะครับในห้องเรียนของผมจะไม่มีแบบนั้นนะครับทุกคนก็จะเล่นไปด้วยกันได้เล่นด้วยกันช่วยกันบอกกันนะครับก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ